ฉายแววนักวาดน้องปีใหม่วาดรูปน้องเกลได้เหมือนมาก สำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟทักษอรกับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา ซึ่งคุณแม่ทั้งสองนั้นมักจะพาลูกสาวมาทำงานด้วยทำให้น้องปีใหม่และน้องเกลได้เจอกัน และพี่ปีใหม่นั้นก็จะคอยช่วยแม่เลี้ยงน้อง โดยล่าสุดทางโพลิพัสได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพของน้องปีใหม่ที่วาดรูปน้องเกล ซึ่งภาพวาดนั้นออกมาได้เหมือนมาก ทั้งผ้าโพกหัวชุดลายดอก และพร้อมได้เขียนว่า พี่ปีเขารักของเขา พร้อมติดแฮชแท็กแม่ชมพู่และแม่แอฟ และแม่แอฟเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ตุ๊กตาน้อยของพี่ปี